ปลายขาเดิม เป็นสิ่งที่หลายๆคนอยากได้ ก็สวัสดีครับนี่ตัวนี้แบรนด์ดูนะครับนี่เอเซมิยาเกะนะครับตัวนี้เนี่ยออกแนวแบบเป็นพรีตนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพรีตเนี่ยเวลาตัดขาเนี่ยมันต้องเขาเรียกว่า detail เหมือนเดิมเนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบว่าเฮ้ยมันดูสวยอะ่ะแต่ลูกค้าบางคนเนี่ยใส่แล้วยาวไปนะนี่อยากให้ดูด้านในนะนี่ด้านในก็จะเป็นอย่างนี้ อันนี้ก็เรียกว่าการใช้เครื่องจักรลานะเครื่องจักรลาเนี่ยมันจะมีหลายขนาดมากเลยนะครับมันไม่ว่าจะเป็นขนาดกว้างหรือว่าขนาดเล็กนะครับอ่าแล้วแต่การเซ็ตเครื่องจักรแต่ถ้าเกิดเราทำออกมาเนี่ยอ่าความกว้างของหวีจักรเท่าเดิมเนี่ย detail มันจะออกมาเหมือนเดิมเลยนี่อันนี้คือด้านนอกนะครับอันนี้คือ ด้านในแล้วเดี๋ยวร้าน The Machine เนี่ยจะทำการตัดให้ใหม่ตัดมาแล้วเป็นยังไงเดี๋ยวมาดูกันครับ ก็ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนการเย็บนะครับนี่คือได้วีนัทอย่างดีเลยนะครับ นี่ ตอนนี้ช่างรุดก็กำลัง ใช้จักรลาอยู่นะครับ ค่อยๆไปนะครับ ก็อันนี้คือด้านนอกของการเย็บเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับช่องไฟและฝีเข็มเนี่ยเท่ากับของเดิม original เลยนะครับนี่ เดี๋ยวให้ดู original นะครับนี่ นี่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 อันนี้คือ original ที่ ลูกค้า ตัดมานะครับนี่เห็นไหมครับ และนี่อันนี้อันนี้ของใหม่อันนี้ของเดิม นี่นะครับเท่ากันเด๊ะเลยแล้วดูด้านในครับ นี่ด้านในก็คือรอยผงลาเกิดขึ้นเรียบร้อยนะครับ นี่ของเดิม นี่เหมือนกันเลยนะครับนี่ โอเคถ้าเกิดใครมีปัญหา อยากตัดขากางเกงสไตล์ผ้ายืดหรือว่าเสื้อยืดหรือกางเกงพรีตอย่าง แบรนด์ อะไรเนี่ย อีเซ่ ก็ร้าน The Machine ยินดี ให้บริการครับ